สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld นานแค่ไหนแล้วคะ ที่คุณไม่เคยทำอะไรที่ตื่นเต้นท้าทายให้กับชีวิตของคุณ บางครั้งการใช้ชีวิตในแบบเดิมๆเหมือนทุกๆวัน มันอาจจะทำให้ชีวิตของเรานั้นดูน่าเบื่อไปใช่ไหมคะงั้นวันนี้นะคะอาจจะมาแนะนำกิจกรรมสุดตื่นเต้นที่รับรองได้เลยนะคะว่าถ้าหากได้ลองเล่นดูสักครั้งแล้วแล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตเดิมๆที่สุดแสนจะน่าเบื่อของคุณนั้นต้องเปลี่ยนไปหรือดีไม่ดีนะคะ คุณอาจจะไม่กล้าที่จะลองเล่นมันก็ได้นะคะ ซึ่งลองไปชมกันดีกว่านะคะว่ากิจกรรมสุดตื่นเต้นท้าทายที่ว่านี้จะเป็นอะไรกันบ้างค่ะ ภูเขาไฟวิลลาริกา หากคุณคิดว่าการกระโดดบันจี้จัมป์ลงจากสะพานหรือว่าบริเวณหน้าผาสูงๆ มันยังไม่น่าตื่นเต้นพอสำหรับคุณแล้วก็ งั้นลองไปกระโดดลงไปในปล่องภูเขาไฟกันดูไหมคะ การกระโดดบันจี้จัมป์ลงไปในปล่องภูเขาไฟที่ยังคงคุกรุ่นอยู่แบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมเลยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าคุณอยากลองดูสักครั้งในชีวิตแล้วก็แอดขอแนะนำนะคะ ให้ไปที่ภูเขาไฟวิลาริกา ซึ่งอยู่ที่เมืองปูกอนของประเทศชิลี ซึ่งที่นี่เองล่ะค่ะ คุณจะได้พบกับความตื่นเต้นแบบถึงขีดสุด โดยการทิ้งตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์ที่ผูกเชือกนะคะ ยาวกว่า สามร้อยห้าสิบ ฟุต ที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าการเข้าใกล้ลาวาเพียงแค่ สองร้อย เมตรนั้น มันจะน่าตื่นเต้นสักขนาดไหนกัน ซึ่งงานนี้นะคะ พกความกล้ามาอย่างเดียวคงไม่พอนะคะ เพราะคงต้องพกเงินมาเยอะๆอีกด้วยล่ะค่ะ เพราะทริปนี้นะคะเขาเสนอราคาต่อคนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ ห้าแสน บาท ซึ่งราคานี้รวมทั้งที่พัก ห้า คืน อาหารเครื่องดื่ม รวมถึงทริปสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แล้วก็เสื้อยืดอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ แต่ว่านี่มันครึ่งล้านเชียวนะคะ เขาหัวซาน นี่คือสถานที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์การเดินที่เรียกได้ว่าสุดหวาดเสียวระดับโลก ที่งานนี้นะคะ เห็นทีคงไม่เหมาะสำหรับคนที่กลัวความสูงหรอกนะคะ เขาหัวซานของประเทศจีนกับการเดินไต่หน้าผาที่สูงชันที่มีเพียงไม้กระดานแผ่นเล็กๆ พอที่จะให้วางเท้าได้ หรือบางช่วงบางตอนนะคะ ก็แทบจะไม่มีอะไรให้เกาะให้เหยียบได้นั้น เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยล่ะค่ะ รับรองเลยนะคะว่าการผจญภัยของคุณในครั้งนี้ จะทำให้เลือดในตัวของคุณนั้นพลุ่งพล่านอย่างแน่นอน งานนี้เห็นทีนะคะ คงต้องบอกว่าถ้าลื้อไม่แน่ก็ยอมแพ้ซะเหลียวนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มีเสียงลือกันมาว่า ปีหนึ่งๆที่นี่จะมีคนประสบอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตนับร้อยครั้ง ซึ่งฟังดูก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะมันอันตรายจริงๆนะคะ แต่ที่แปลกก็ตรงที่มันไม่มีการจดบันทึกเนี่ยสิคะ แล้วอย่างนี้ตกลงมันน้อยกว่า หรือว่ามากกว่าหนึ่งร้อยชีวิตกันแน่ล่ะคะเนี่ย กิจกรรมโต้คลื่นยักษ์โพโรโรคา ถ้าคุณคิดว่าการโต้คลื่นยักษ์ในท้องทะเลนั้นเป็นอะไรที่ยังไม่ท้าทายสำหรับคุณแล้วก็แอดขอแนะนำนะคะให้มาเที่ยวที่ประเทศบราซิลกันค่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมของทุกๆปีที่บริเวณปากแม่น้ำอเมซอนแห่งนี้จะมีปรากฏการณ์คลื่นยักษ์ที่เรียกกันว่าโพโรโรคาเกิดขึ้นซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ยิ่งใหญ่และก็ทรงพลังคลื่นยักษ์ที่ว่านี้นะคะมีความสูงถึง สี่ถึงหก เมตรและมีความกว้างนะคะของหน้าคลื่นได้ถึง สิบสองจุดห้า กิโลเมตรตามความกว้างของช่วงแม่น้ำนั่นเองล่ะค่ะซึ่งถึงแม้ว่ามันนะคะจะดูน่ากลัวสักขนาดไหนแต่มันกลับเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้นักโต้คลื่นที่ชอบความท้าทายจากทั่วทุกมุมโลกต่างก็มุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อหวังที่จะพิชิตคลื่นที่บ้าคลั่งเหล่านี้กันให้ได้แน่นอนนะคะว่าการที่คุณจะมาโต้คลื่นยักษ์อย่างโพโรโรคาที่ว่านี้เตรียมตัวมาอย่างเดียวคงไม่พอนะคะคงต้องเตรียมใจมาด้วยล่ะค่ะเพราะบ่อยครั้งนะคะที่นักโต้คลื่นถูกคลื่นยักษ์กลืนกินไปนั่นเองล่ะค่ะ เปตราดากาเวีย หากคุณเป็นสายเซลฟี่และที่สำคัญนะคะคุณชื่นชอบการเซลฟี่ในที่ที่เรียกได้ว่าแปลกใหม่ไม่เหมือนใครยิ่งเสียวเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วล่ะก็แอดขอแนะนำที่นี่เลยนะคะที่เมืองริโอเดจาเนโรของประเทศบราซิลซึ่งที่นี่นะคะเขามียอดเขาที่เรียกได้ว่าทั้งสูงจริงสูงหลอกที่หลายคนอาจเคยผ่านตามมาแล้วมากมายจากในอินเทอร์เน็ตแต่สำหรับยอดเขานะคะที่มีชื่อว่าเปตราดากาเวียแห่งนี้เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรนะคะที่ท้าทายสำหรับสายเซลฟี่มากๆเลยล่ะค่ะเพราะการที่คุณจะได้ถ่ายรูปสวยๆบวกกับวิวแจ่มๆแบบนี้คุณจะต้องไต่หน้าผานะคะที่มีความสูงชันกว่าเกือบเก้าร้อยเมตรและใช้เวลาปีนขึ้นไปกว่าสามชั่วโมงแต่ด้วยความสวยงามของวิวด้านบนที่เรียกได้ว่าได้มุมมองนะคะแบบพาโนรามาก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าสำหรับการที่จะลากตัวเองขึ้นไปอยู่บนนั้นเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะ ชิงช้ายักษ์ที่ประเทศจีน ใครที่ฝันอยากจะบินได้แล้วแล้วก็แอดเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองเดินทางไปท่องเที่ยวที่อุทยานท่องเที่ยวและจุดชมวิวหยุนหยางหลงกังในมณฑลหยุนหยางในประเทศจีนแล้วแล้วก็ที่นี่นะคะคุณอาจจะได้ประสบการณ์ของการเหินฟ้าที่ให้ความรู้สึกราวกับบินได้อยู่ด้วยนะคะและนี่ก็คือเครื่องเล่นสุดหวาดเสียวซุปเปอร์สวิงหรือว่าชิงช้ายักษ์ที่ตั้งอยู่ติดริมหน้าผาสูงกว่า สองพันสามร้อย ฟุตหรือประมาณเจ็ดร้อยเมตรโดยเครื่องเล่นชิงช้ายักษ์นี้นะคะมีลักษณะโค้งเหมือนกับซุ้มประตูซึ่งมีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรหรือเทียบเท่านะคะกับตึกสูงสามสิบชั้นนู่นล่ะค่ะและมันนะคะกำลังทำลายสถิติโลกใหม่นั่นก็คือชิงช้าที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วยแน่นอนนะคะว่าการได้ลองโลชิงช้าที่ดูใหญ่ยักษ์และสูงมากๆแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเหมือนได้โบยบินอยู่ในท้องฟ้าจริงๆเลยล่ะค่ะแต่ใครจะลองก็ลองเถอะค่ะสำหรับแอดแล้วขาสั่นตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้นแล้วล่ะค่ะ บันไดไฮกุ ใครชื่นชอบกิจกรรมปีนป่ายตามยอดเขา แอดขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ บันไดไฮกุ หรือที่รู้จักกันในชื่อ บันไดสู่สวรรค์ เส้นทางเดินป่าที่มีชื่อเสียงที่ตั้งอยู่บนเกาะโออาฮุ เกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสามในหมู่เกาะฮาวาย โดยบันไดแห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งในปัจจุบันได้กลายเป็นที่รู้จักกันในหมู่ของนักเดินป่า เพราะมันเป็นเส้นทางเดินป่านะคะ ที่ค่อนข้างสูงชันแล้วก็อันตรายมากๆ ซึ่งก็คงจะเหมาะนะคะสำหรับนักเดินทางที่ชอบความท้าทาย และก็ผจญภัยนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งสำคัญเลยนะคะ การที่จะมาที่นี่ นั่นก็คือจะต้องฟิตร่างกายมาให้พร้อม เนื่องจากจำนวนของขั้นบันไดที่จะต้องเดินปีนและก็ไต่ขึ้นไปนั้น มันมีมากถึง สามพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ขั้น โดยจุดสูงสุดนั้นนะคะ อยู่ที่ระดับความสูงประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งที่นี่ล่ะค่ะ คุณจะได้สัมผัสกับทัศนียภาพที่เรียกได้ว่างดงามมากๆ ที่สามารถจะมองเห็นเกาะฮาวายได้แบบรอบทิศรอบทางเลยทีเดียวล่ะค่ะ ถ้ำสวอลโล อยากลองสัมผัสประสบการณ์ของการกระโดดลงไปในถ้ำหลุมที่ลึกที่สุดกันดูสักครั้งไหมคะ ถ้ำสวอลโลเป็นหลุมถ้ำนะคะที่ตั้งอยู่ในประเทศเม็กซิโก โดยมีปากถ้ำกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร และมีความลึกนะคะกว่า สามร้อย เมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นถ้ำที่มีความลึกที่สุดเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกเลยทีเดียว ซึ่งสิ่งที่ดึงดูดใจของนักท่องเที่ยวที่นี่ก็คือการได้ชมฝูงนกขนาดใหญ่ที่บินออกมาจากถ้ำในยามเช้า และยามที่พวกมันนะคะบินกลับเข้าถ้ำในตอนเย็น และนอกเหนือจากการชมนกแล้วที่นี่ยังเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความท้าทายอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งการที่จะกระโดดลงไปในถ้ำที่ด้านล่างดูมืดสนิทแบบนี้แล้วแล้วก็ดูแล้วชวนหลอนไม่ใช่เล่นเลยเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับนักกระโดดเหล่านี้แล้ว เรียกได้ว่ามันเป็นความท้าทายและทำให้หัวใจของพวกเขานั้นเต้นแรงนั่นเองล่ะค่ะ ว่าแต่อยากลองไปกระโดดเล่นดูบ้างไหมคะ The Flying Kids Theme Park อยากลองสัมผัสท้องฟ้าแบบใกล้ชิดดูสักครั้งไหมคะ งั้นแอดนะคะจะพาไปเที่ยวจีนกันอีกแล้วล่ะค่ะ แหมที่จีนเนี่ยเขามีแต่กิจกรรมที่น่าหวาดเสียวกันทั้งนั้นเลยนะคะ คราวนี้นะคะแอดจะพาไปที่เขตวู่หลงในเมืองฉงชิ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่สร้างขึ้นใหม่ในพื้นที่ของไบหม่า Mountain Tourist Resort ที่นี่เองนะคะได้มีการสร้างรูปปั้นขนาดยักษ์ ซึ่งเป็นรูปปั้นของชายหญิงที่มือด้านบนนะคะได้ถือหอคอยเอาไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ขึ้นไปชมความงามของธรรมชาติในมุมมองแบบพาโนรามาที่เรียกได้ว่าสูงสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เพราะมันนะคะถูกสร้างขึ้นบนหน้าผา ที่มีความสูงกว่า หนึ่งพัน เมตร และบวกกับความสูงของรูปปั้นยักษ์อีกกว่า ห้าสิบ เมตร งานนี้นะคะได้มีเสียววาบกันบ้างล่ะค่ะ เพราะจังหวะที่รูปปั้นนะคะโน้มตัวลงมารับนักท่องเที่ยวจากด้านล่าง แล้วค่อยๆยืดตัวขึ้นไปด้านบนนั้น เรียกได้ว่าน่าหวาดเสียวมากๆ ซึ่งใครนะคะที่อยากจะลองไปนั่งดูสักครั้งแล้วก็รอให้โควิด say goodbye ให้แน่ใจว่าปลอดภัยหายห่วงก่อน แล้วค่อยไปก็แล้วกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับกิจกรรมที่แอดมานำเสนอในวันนี้ เรียกได้ว่าคงต้องกลับไปถามใจคุณแล้วล่ะค่ะว่าคุณกล้าพอไหม เพราะดีไม่ดีนะคะ แทนที่จะเล่นเพื่อความผ่อนคลายให้เกิดความสุข อาจจะกลายเป็นความกลัวความหลอน ที่อาจจะทำให้กลายเป็นฝันร้ายสำหรับคุณไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหากคิดจะลองเล่นกิจกรรมเหล่านี้แล้วก็ลองถามใจคุณดูอีกทีนะคะว่าคุณกล้าพอหรือยังคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ